เก็บดอกไม้อยู่ ไม่ได้เดินช้า มาม่าเธอเดินไวๆไม่ได้เหรอโอ้ยแม่เก็บดอกไม้อยู่แม่สิเฮ็ดผมให้พวกเธอ สวัสดี midsummer ค่ะ ทุกๆบ้านปาตรงปาร์ตี้ ปักดอกมงดอกไม้ โอ้ย happy happy ทุกๆบ้านเพิ่นก็ได้ อันนี้เอามาทั้งต้นเลยเหรอ ไปทั้งลำเลย โอ้ย โอ้ยทำไมสวยจังต้นไม้ บ่าย 4 โมงค่ะ วิววิว
Vill du inte ha någon sån där? Vad vill du ha då?
โอ้คน
Här är jag.
แคนดี้
Två påsar då.